ถัดจากวัดราชนัดดาก็เป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเป็นอนุสาวรีย์ที่ตั้งอยู่กึ่งกลางวงเวียน ระหว่างถนนราชดำเนินกลาง กับถนนดินสอ แขวงบวรนิเวศ เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร สร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงการเปลี่ยนแปลงการปกครองของสยาม จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เป็นระบอบประชาธิปไตย นอกจากนี้อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเป็นหลักกิโลเมตรศูนย์ที่ซึ่งเป็นอ้างอิงในการวัดระยะทางจากกรุงเทพมหานคร อนุสาวรีย์ก่อสร้างและออกแบบโดยหม่อมหลวงปุ่มมาลากุล และมีศีลพีระศรีร่วมกับสิทธิเดชแสงหิรัญ เป็นศิลปินผู้ปั้นอนุสาวรีย์ อนุสาวรีย์ประกอบด้วยปีกจำนวน 4 ปีก รายล้อมประติมากรรมแสดงพานแว่นฟ้าวางรัฐธรรมนูญ ที่ซึ่งจำลองจากขณะการทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ลงพระปรมาภิไธยเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกแห่งราชอาณาจักรไทย องค์ประกอบต่างๆของอนุสาวรีย์เป็นตัวแทนทางสัญลักษณ์ ถึงหลักการและอุดมการณ์ประชาธิปไตยของคณะราษฎร และถึงเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ในการเปลี่ยนแปลงการปกครอง อนุสาวรีย์ประกอบพิธีเปิดในวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2483 ซึ่งเป็นวันครบรอบ 8 ปีการปฏิวัติสยาม การก่อสร้างใช้งบประมาณรวม 250,000 บาท เนื่องด้วยชื่อประชาธิปไตยของอนุสาวรีย์วงเวียนนี้จึงมักถูกใช้เป็นพื้นที่สำคัญของการชุมนุมทางการเมืองเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยหลายครั้ง เช่น ระหว่างเหตุการณ์ 14 ตุลา เหตุการณ์ 6 ตุลา พฤษภาทมิฬ วิกฤตการเมือง พุทธศักราช 2553 และการประท้วงเรียกร้องประชาธิปไตย พุทธศักราช 2563 พุทธศักราช 2564 เป็นต้น ประวัติอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ในสมัยแปลกพิบูลสงครามดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ได้มีความคิดที่จะจัดสร้างอนุสรณ์เพื่อให้อนุชนรุ่นหลังรำลึกถึงความสามัคคีกลมเกลียวในชาติ และพิทักษ์รักษารัฐธรรมนูญของชาติ ตลอดจนการปกครองในระบอบประชาธิปไตย นี้นำมาซึ่งความสถาพรแก่ชาติ รัฐบาลจึงมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อจัดหาพื้นที่ที่เหมาะสมแก่การสร้างอนุสาวรีย์ เมื่อพิจารณาที่เหมาะสมนั้น จึงเห็นว่าบริเวณถนนราชดำเนินที่กำลังมีการปรับปรุงอยู่ในขณะนั้น เป็นพื้นที่ที่เหมาะสม ประกอบกับขณะนั้นกำลังมีการก่อสร้างสะพานเฉลิมวันชาติในบริเวณเดียวกัน การสร้างอนุสาวรีย์จะยิ่งสร้างความสง่างามแก่บ้านเมือง รัฐบาลได้จัดการประกวดการออกแบบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนี้ โดยแบบที่ได้รับรางวัลและนำมาจัดสร้างคือแบบของหม่อมหลวงปุ่มมาลากุล การก่อสร้างอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเริ่มต้นขึ้นในเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2482 โดยรัฐบาลได้แต่งตั้งคณะกรรมการการก่อสร้างอนุสาวรีย์ขึ้น เพื่อควบคุมกำกับการก่อสร้าง โดยมีศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีเป็นผู้ควบคุมการก่อสร้าง และสิทธิเดชแสงหิรัญเป็นผู้ช่วยปั้นอนุสาวรีย์ การก่อสร้างใช้งบประมาณทั้งสิ้น 250,000 บาท รายละเอียดและสัญลักษณ์ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเป็นรูปหล่อลอยตัว ประกอบด้วยรูปเล่มรัฐธรรมนูญในสมุดไทย ประดิษฐานบนพานแว่นฟ้า สร้างด้วยทองแดง มีความสูง 3 เมตร หนัก 4 ตัน ตั้งบนฐานรูปทรงกลม ด้านบนโค้งกลม ลานอนุสาวรีย์ยกสูงมีบันไดโดยรอบ รอบนอกลานอนุสาวรีย์มีครีบทรงแบนอยู่ 4 ทิศ ที่โคนครีบมีภาพแกะสลัก ลายปั้นนูน และมีรั้วเตี้ยๆกั้นโดยรอบลานอนุสาวรีย์ รั้วนี้ใช้ปืนใหญ่โบราณจำนวน 75 กระบอก ฝังดินโผล่ท้ายกระบอกขึ้นมา เป็นเสา คล้องโซ่เชื่อมต่อกัน โดยสัญลักษณ์ต่างๆภายในอนุสาวรีย์ประกอบด้วย ปีกสี่ด้านสูงจากแท่นพื้น 24 เมตร มีรัศมียาว 24 เมตร หมายถึงวันที่ 24 มิถุนายน ซึ่งเกิดเหตุการณ์ การปฏิวัติสยาม พานทูลฉบับ รัฐธรรมนูญ ซึ่งตั้งอยู่บนยอดป้อม กลางตัวอนุสาวรีย์สูง 3 เมตร หมายถึงเดือน 3 หรือเดือนมิถุนายน ในขณะนั้นนับเมษายนเป็นเดือนแรกของปี ตรงกับ เดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองสมัยนั้น และหมายถึงอำนาจอธิปไตยทั้งสามภายใต้รัฐธรรมนูญ นิติบัญญัติ บริหาร และตุลาการ ปืนใหญ่จำนวน 75 กระบอก ปากกระบอกปืนฝังลงดิน โดยรอบฐานของอนุสาวรีย์มีโซ่เหล็กร้อยไว้ หมายถึงปีที่ทำการเปลี่ยนแปลงการปกครอง เลข 75 เป็นเลขท้ายสองหลักของปีพุทธศักราช 2475 ส่วนโซ่ที่ร้อยไว้ด้วยกันหมายถึงความสามัคคีพร้อมเพรียงของคณะปฏิวัติ ลายปั้นนูนที่ฐานครีบทั้งสี่เน้นถึงเรื่องราวการดำเนินงานของคณะราษฎร ตอนที่นัดหมายและแยกย้ายกันก่อการเปลี่ยนแปลงการปกครอง เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 พระขรรค์ 6 เล่มที่รายล้อมรอบ ป้อมกลางตัวอนุสาวรีย์หมายถึงหลัก 6 ประการของคณะราษฎร อ่างตรงฐานปีกทั้งสี่ด้านเป็นรูปงูใหญ่ หมายถึงปีที่เปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นปีมะโรงหรือปีงูใหญ่ ข้อมูลได้จาก Google นะคะ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นเหตุการณ์ 14 ตุลานะคะ ก็คงจะตัดเป็นคลิปสั้นๆนะคะ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ